สวัสดีค่ะทุกคน พบกับป้อมชวนปลูกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ป้อมจะพาทุกคนนะคะ มาดูต้นอโกนิมาไม้มงคลกันค่ะ ต้นอโกนิมาต้นนี้นะคะ มีชื่อเรียกว่า ต้นขันหมากราชาค่ะ หรือต้นโพมงคลนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ กอของต้นเนี่ยค่อนข้างเอ่อแน่นแล้วก็ก้านยาวเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการตัดก้านต้นขันหมากราชานี่นะคะ ไปปักชำกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็มาดูลักษณะของต้นกันค่ะ โดยก้านที่นำมานะคะ เราสามารถตัดก้านออกมาปักชำได้เลยค่ะ ส่วนช่อเนี่ยเราก็ตัดแล้วก็ปักชำได้นะคะ โดยกะประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วอะค่ะ ตัดเพื่อให้มีตัวลำต้นเนี่ยนะคะ ชำลงไปในดินเพื่อให้เกิดรากค่ะ เวลาตัดนะคะ ให้ทุกคนตัดแนวเฉียงนะคะ จะทำให้รากเนี่ยเกิดได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ตัดเป็นข้อๆ ขนาดยาวก็ประมาณความยาวเท่ากับนิ้วมือเรานะคะ ตัดเป็นท่อนๆได้เลยค่ะ ตัดเฉียง สี่สิบห้า องศาเลยนะคะ ตัดเป็นท่อนๆเลย ดินที่ใช้ในการปักชำนะคะ สูตรนี้ป้อมจะใช้ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็ทรายละเอียดหนึ่งส่วน ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจึงนำทรายนะคะ ใส่กระถางนะคะ สามารถนำมาปักชำท่อนได้เลยค่ะ ส่วนช่อด้านบนที่เราตัดเอาไว้นะคะ เราก็นำมาปักชำได้เลยค่ะ ในการปักชำตรงช่อนะคะ ให้เสียบลงไปนะคะ พร้อมกับกดวัสดุปักชำให้แน่นเลยค่ะ แน่นถึงขนาดที่ว่าเราสามารถยกต้นออกมาแล้วก็ไม่หลุดจากกระถางเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเราทำดินให้แน่นเนี่ย การเกิดรากจะง่ายขึ้นด้วยนะคะ ตัวลำต้นเขาก็ไม่เน่าด้วยค่ะ สูตรนี้นะคะ ป้อมจะไม่ได้ทำการอบต้นนะคะ ก็คือจะรดน้ำเช้าเย็นทุกวันเลยค่ะ ประมาณ สามสิบ วันขึ้นไปนะคะ เขาก็จะมีรากงอกออกมานะคะ เดี๋ยวเมื่อครบกำหนดแล้ว ป้อมจะมาทำการอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะลองดูค่ะ ถ้ามีอโกนิมาแถวๆที่เพื่อนๆอยู่นะคะ ลองดูว่าถ้าก้านมันยาวเกินไปเราก็เอามาปักชำแบบนี้ได้เลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ เพราะว่าต้นนี้ค่อนข้างปลูกง่ายนะคะ สามารถปักชำได้ง่ายเลย ไว้เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ เมื่อรากเจ้าต้นนี้ออกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ป้อมชวนปลูกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ